สวัสดีครับ พบกับผมนะเพชรนะจากช่อง Small Fish วันนี้เราก็จะมาหาตีปลาช่อนกันครับ หมายคลองธรรมชาติคลองเดิมๆนะนี่ ตกด้วยหนอนยางนะหนอนยางชงสลาตั้น เล่นเป็น no sinker นะ มามาดูกันครับ หมายนี้จะเป็น แอ่งน้ำเล็กๆฮะแห้งแล้ว ดูซิมีตัวไหม เล็กๆนะฮะเล็กจริงๆ หมายช่วงนี้หายากมากนะครับ ก็จะเหลือจะเป็นแบบแอ่งน้ำน้อยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าหมายเดิมจากคลิปที่แล้วนะ วันนี้ฝนตกก็น้ำขึ้นมานิดนึง ไม่รู้จะยังพอมีตัวหรือเปล่า เป็นเหมือนตะไคร่นะครับวันนี้ กัดนะครับกัดกัดกัด อืออยู่อยู่อยู่ อ่าโอเค อ่ามีตัวนะครับวันนี้ เป็นหนอนยางชงสลาตั้นนะครับ โอเคนี่ หนอนยางชงสลาตั้น โอเคมีแต้มนะครับ ไปไปดูกันต่อ ก็เป็นไม้เดิมจากคลิปที่แล้วเลยนะ มาลองดูซิว่าจะยังมีตัวอีกก็ นี่ครับ ไม่ได้มัดกิฟนะก็เลยมันจะรูดขึ้นไปหาสายเนี้ยหัวหัวหนอนเราจะไม่เสียนะ เราก็ใช้ต่อได้ มาลองย้ำกันดูฮะเผื่อจะมีอีกสักตัว อันนี้ผิวน้ำจะเป็นตะไคร่นิดๆนะครับ ตะไคร่ฟองๆไม่รู้เกิดจากอะไรเหมือนกัน เสียงรถสูบน้ำดังนิดนึงนะต้องขออภัยด้วย ตรงนี้มันเป็นคลองหมดเลยนะแต่ว่ามันจะมีเป็นพวกผักตบดอกจอกขึ้นเต็มนะฮะ มีปลานะแต่มันตีไม่ได้ มีช่องตีอยู่แค่ตรง หัวคลองตรงนี้นิดเดียวอะ ถ้าตีได้เนี่ยโหน่าจะมีโอกาสมีตัวเลย ตะขอที่ผมใช้จะเป็น ตะขอ สาม โอ นะ action หางของหนอนจะเบาหน่อยแต่ว่าเราใช้ กระดก กระดกปลายคันช่วยให้ action ออกฮะ มันจะวัดปลาติดง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นตะขอ หนึ่ง โอ จะใช้ดีฮะอันนั้น action ออกสวยเลยหางจะพิ้ว แต่ว่าผมส่วนตัวไม่ชอบนะชอบ ใหญ่ๆไว้ก่อน อุ่นใจกว่า เนี่ยเราก็จะใช้กระดกปลายคันช่วยนิดนึง แต่หางเขาก็จะออกเหมือนกันนะ action จะออกเป็น กระดิกกระเบาอะ แต่ถ้ากัดก็วัดได้เลยง่ายๆ เพราะว่าตะขอเขาอยู่ใกล้ปลายหางมากอะ วัดติดง่าย กัดนะกัดตรงหน้านี้เลย ไม่รู้อยู่เปล่าด้วยมองไม่เห็นด้วย ไม่อยู่นะกัดไม่โดน เนี่ยวันนี้ก็ได้มาหนึ่งแต้ม โอเคฟ้ามืดแล้วนะครับผม ยังไงคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ